สายเลือดกระสือ ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าเขา มีหญิงสาวนางหนึ่งชื่อว่าสายไหม เธอสวยสง่าจิตใจงาม และเป็นที่รักของทุกคน ผู้คนต่างบอกว่าเธอเป็นหญิงที่โชคดี มีแม่ที่ดี บ้านที่อบอุ่นและอนาคตที่สดใส แต่ใครเล่าจะรู้ว่าในความอบอุ่นนั้นมีบางสิ่งซ่อนอยู่ แม่ของสายไหม หญิงวัยกลางคนชื่อแม่จัน เป็นหญิงใจดีอ่อนโยน แต่มีความลับดำมืดที่ไม่เคยบอกใคร เธอคือกระสือ ยามค่ำคืน หัวของแม่จันจะหลุดออกจากบ่า ลอยออกไปกลางป่าลึกเพื่อหาของกินโดยไม่ให้ใครเห็น เธอระวังทุกก้าวทุกการหายใจ เพื่อปกปิดความลับจากลูกสาวที่รักยิ่งกว่าใครของเธอ เพราะเธอไม่ต้องการให้สายไหมต้องรับมรดกสืบสายเลือดนี้ แต่แล้ววันหนึ่ง มีวัวในหมู่บ้านถูกกัดกินในคืนเดือนมืด ไม่มีรอยเท้าไม่มีเสียงร้อง มีเพียงเนื้อเน่ากลิ่นแรง เสียงซุบซิบจึงเริ่มต้นขึ้น กระสือกลับมาแล้ว คำลือแผ่ไปทั่วหมู่บ้าน และถึงหูของสายไหม เธอสับสน และเริ่มสังเกตแม่ของตนเอง จนในคืนหนึ่ง เธอตัดสินใจแอบตามแม่ของเธอไปห่างๆ และสิ่งที่เธอเห็นได้เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เธอเห็นแม่ของเธอ หัวลอยอยู่กลางป่า ลำไส้ห้อยย้อย แต่น้ำตาไหลจากดวงตาของแม่ แม่จันรู้ว่าลูกเห็นแล้ว เธอจึงร้องไห้ออกมา แม่ขอโทษ แม่ไม่อยากให้ลูกรู้ ไม่อยากให้ลูกต้องเจออะไรแบบนี้ หลังคืนนั้น แม่จันเล่าทุกอย่างให้ลูกสาวฟังจนหมดสิ้น เรื่องคำสาป เรื่องวิญญาณ เรื่องสายเลือดกระสือ แต่สายไหมยังไม่รู้ว่าโชคชะตาได้เขียนบทใหม่ไว้แล้ว ไม่นานหลังจากนั้น เธอเริ่มฝันถึงเลือด ฝันถึงของดิบๆคาวๆ คืนหนึ่ง หัวของเธอก็หลุดออกจากร่าง สายไหมกลายเป็นกระสือโดยสายเลือดอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่เธอเลือกที่จะควบคุมมัน ฝึกใจให้เข้มแข็ง หากินแต่ของที่ไม่เบียดเบียนใคร เธอไม่ใช่ปีศาจ เธอคือมนุษย์ที่บังเอิญมีคำสาปในสายเลือด แต่ความลับไม่มีอยู่ตลอดไป ชาวบ้านรู้ในที่สุด คืนหนึ่ง พวกชาวบ้านถือคบไฟมาล้อมบ้านพวกเธอ แม่จันออกมาปกป้องลูกของเธอ จะเอาชีวิตข้าก็เอาไป แต่อย่าแตะต้องลูกข้า และแล้ว หัวของสายไหมก็ลอยตามแม่ของเธอออกมา ดวงตาของเธอสงบนิ่ง ถ้าพวกคุณกลัวปีศาจ ก็จงอย่าเป็นปีศาจเสียเอง พวกเธอลอยขึ้น และหายลับไปในฟ้าสีดำ ตั้งแต่นั้นไม่มีใครพบพวกเธออีกเลย